อึ้ง แท้จริงเป็นลูกหลาน สสคนดัง โปรไฟล์กัณวีร์ สืบแสง มีดีอะไร ทำไมพิธาอยากจับมือร่วมรัฐบาลแม้มีแค่เสียงเดียว ชวนเปิดประวัตินนท์ กัณวีร์ เลขาธิการพรรคเป็นธรรม รายชื่อ สสปาร์ตี้ลิสต์อันดับหนึ่ง เพียงหนึ่งเดียวของพรรคที่จะได้เข้าสภาไปร่วมรัฐบาลประชาชนกับพิธา นายกคนที่ สามสิบ ของไทย เขาคนนี้คือใคร เหตุใดประชาชนคือวางใจเทคะแนนให้กัณวีร์ มาติดตามชีวิต ประวัติ และผลงานที่ผ่านมาของเขากันได้เลย โดยกัณวีร์ สืบแสงมีชื่อเล่นว่านนท์ อายุ สี่สิบหก ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคเป็นธรรม กัณวีร์เป็นศิษย์เก่าระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย เข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรีที่คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง เกียรตินิยมอันดับสอง จากนั้นได้เข้าศึกษาต่อระดับปริญญาโท ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ กฎหมายระหว่างประเทศและมนุษยวิทยา จากมหาวิทยาลัยออริกอน ประเทศสหรัฐอเมริกา ชีวิตของนนท์ กัณวีร์ไม่ไกลจากอาชีพนักการเมืองมากนัก เพราะเขาคือหลานของนายแพทย์เจริญสืบแสง อดีตสสปัตตานี ซึ่งก่อนจะมาทำงานด้านการเมือง กัณวีร์คร่ำหวอดอยู่ในภาคประชาชนร่วม สิบ ปี โดยมีประวัติการทำงานดังนี้ ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายเตรียมพร้อม สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช สำนักความมั่นคงกิจการชายแดนและการป้องกันประเทศ จังหวัดชายแดนภาคใต้ การบริหารวิกฤตการณ์ ยุทธศาสตร์ความมั่นคงชายแดน สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ตำแหน่งหัวหน้าสำนักงาน ภาคสนามใน แปด ประเทศ อาทิ ประเทศไทย แม่ฮ่องสอน เมียนมา บังกลาเทศ ซูดาน ฟิลิปปินส์ แม้จะเริ่มต้นชีวิตในสายการเมืองไม่นานนัก แต่กัณวีร์ก็ถือว่าเป็นนักการเมืองคนหนึ่งที่น่าจับตา โดยเขาก้าวเข้ามาในเส้นทางการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยการเตรียมลงสมัครเป็นผู้แทนสส เขตสวนหลวงประเวศกรุงเทพมหานคร ของสมาชิกพรรคไทยสร้างไทย ซึ่งมีคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ เป็นหัวหน้า แต่ก่อนจะได้ลงสมัครเป็นตัวจริง กัณวีร์ก็ตัดสินใจลาออก เบนสายมาทำงานภาคประชาชนเสียก่อน โดยทำหน้าที่ประธานมูลนิธิสิทธิเพื่อสันติภาพ ซึ่งองค์กรนี้มุ่งเน้นให้ความสำคัญเรื่องสิทธิมนุษยชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ รวมถึงผู้ลี้ภัยอีกด้วย เมื่อมาถึงการเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก กัณวีร์ได้กลับมาในเส้นทางการเมืองอีกครั้ง โดยลงสมัครเป็นสสบัญชีรายชื่ออันดับที่หนึ่งของพรรคเป็นธรรม ซึ่งผลการเลือกตั้งปรากฏว่า กัณวีร์ในฐานะเลขาธิการ คือตัวแทนหนึ่งเดียวจากพรรคเป็นธรรมที่จะได้เข้าไปนั่งในสภา และล่าสุดกัณวีร์และปิติพงษ์เต็มเจริญ หัวหน้าพรรคเป็นธรรม ได้แสดงเจตจำนงว่าจะเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากการชักชวนของพิธาว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของไทย